เรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ถ้าคุณดูจนจบ คุณจะรู้ว่าความลับบางอย่าง มันซ่อนอยู่ตรงหน้าเรามาตลอด ในค่ายมวยนี้เอง ค่ายมวยเล็กๆ เป็นค่ายที่เคยรุ่งเรืองในยุคทองของมวยไทย เจ้าของค่าย ลุงสนั่น อดีตนักมวยเก่า ที่ผันตัวมาสร้างนักมวยรุ่นใหม่เพื่อขึ้นสังเวียนชกแลกเงิน แต่เมื่อธุรกิจเริ่มฝืด เด็กนักมวยในค่ายก็เริ่มหายไปทีละคน ข่าวลือกันว่า นักชกที่ขึ้นชกแล้วแพ้มักจะหายตัวไปในคืนนั้นเลย ลุงสนั่นมักจะพูดว่า แพ้แล้วไร้ค่า อย่ามาอยู่ให้ค่ายเปลืองข้าวอีกเลย กระสอบทรายในโรงฝึกถูกสั่งให้ไม่มีใครแตะต้อง นอกจากตัวลุงสนั่นเอง ทุกค่ำคืน จะมีเสียงดัง ตุบ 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 อึก เป็นเสียงที่ดังลอดกำแพงออกมา จนกระทั่งขวัญ นักมวยรุ่นใหม่ของค่าย เขาบังเอิญเห็นเลือดไหลซึมจากก้นกระสอบทราย เขาจึงตัดสินใจแอบใช้มีดผ่ากระสอบออกดู และสิ่งที่หล่นลงมาพร้อมกับกลิ่นเน่า คือร่างที่แห้งกรังของอดีตนักมวยค่ายเดียวกัน ที่ติดอยู่ในกระสอบมานานนับเดือน ขวัญรีบหนีไปแจ้งตำรวจ แต่ลุงสนั่นกลับหัวเราะดังลั่นอยู่ในโรงมวย ก่อนจะพุ่งกระโดดเตะที่กระสอบทรายจนล้ม แล้วโวยวายว่า มันยังไม่ตาย พวกมันยังต่อยกับกูอยู่ทุกคืน สุดท้ายลุงสนั่นกลายเป็นคนบ้า เสียสติ และถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจิตเวช ลูกชายก็หนีหาย เมียก็ผูกคอตายในค่ายมวยของตัวเอง กระสอบทรายหลายๆใบก็พบศพถูกซ่อนอยู่ และเสียงตุบตุบอึกก็ยังดังอยู่ แม้จะไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้วก็ตาม ความตายไม่ควรถูกซ่อนไว้ เพื่อกลบความผิดของเรา การเอาชีวิตของคนอื่นไป เพื่อแลกกับชื่อเสียงหรือเงินทอง มันคือบาปมหันต์ที่จะย้อนกลับมาอย่างโหดร้ายที่สุด แล้วถ้าเป็นคุณ ถ้าคุณรู้ว่าคนใกล้ตัวคุณ เขากำลังทำในสิ่งผิดศีลธรรมแบบนี้ คุณจะกล้าพอที่จะเปิดกระสอบใบนั้นไหม ลองคอมเมนต์มาบอกเล่าความคิดของคุณได้นะครับ แล้วพบกันครับ